หน้าวัยนี้ยังยกกระชับผิวอยู่ได้อีกเหรอ ทำไมแม่อีทถึงดูหน้าเด็กจัง วันนี้แม่อีทมีคำตอบค่ะ กับเทคนิคยกกระชับผิวหน้า My Royal Lift Up ที่ Morying Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะแม่อีสบายดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ สบายดีค่ะ
วันนี้มีอะไรปรึกษาหมอคะ
จริงๆแล้วแม่อีทไม่มีปัญหาค่ะ หลังจากได้มาพบหมอหญิงแล้ว แต่เพื่อนๆในเดอะแก๊งของแม่อีทรวมทั้งแฟนคลับ แฟนละครของแม่อีททุกคนจะถามปัญหาเดียวกันหมดว่า อุ๊ย แม่อีทไปทำอะไรมาทำไมดูสาวและสวยขึ้น
อื ม อืม
โดยเฉพาะริ้วรอยเหี่ยวย่นของแม่อีทบนใบหน้า จางลงตื้นขึ้นจนเกือบจะไม่เจออีกเลยค่ะ ค่ะ
อืมค่ะจริงๆค่ะแม่อีทก็คือปัญหาของผู้ใหญ่นะคะส่วนใหญ่ที่มาเจอหมอนะคะก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะคะผิวหย่อนคล้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะผิวขาดความชุ่มชื้นซึ่งเป็นปัญหาปกติที่เจอในผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าคุณหมอใช้เทคนิคอะไรให้แม่อีทเหรอคะ
เทคนิคที่หมอเลือกใช้ก็คือชื่อว่าเทคนิค My Royal Face Lift Technique นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการยกกระชับหน้าลดริ้วรอยเพิ่มความชุ่มชื้น
ค่ะ
โดยที่ไม่ผ่านการผ่าตัดก็ทำหนึ่งครั้งอยู่ได้ยาวนาน หนึ่งถึงสาม ปีนะคะและถ้าทำต่อเนื่องทุกหกเดือน
ค่ะ
นะคะจะสามารถย้อนอายุผิวย้อนผิวให้ดูเด็กกว่าเราเองในปีที่แล้วด้วยซ้ำ
สุดยอด
<laughs> นะคะซึ่งเทคนิคการยกกระชับนี้นะคะหมอใช้เครื่องมือ Ulthera หรือ Thermage ในการยกกระชับหน้าโดยหมอจะไปโฟกัสชั้นผิวนะคะที่เสียหาย
อ๋อ
และฟื้นคืนสภาพนะคะในระดับเซลล์เลย
อืม
ให้มีการสร้างเนื้อผิวขึ้นมาใหม่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่ต้องพักฟื้นไม่เจ็บนะคะและที่สำคัญเห็นผลทันที
อืม ค่ะ
เหมือนของคุณแม่
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่ดูแลคนวัยอย่างแม่อีทเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลย
ค่ะ
ฝากบอกถึงทุกๆคนนะคะ ที่มีปัญหาเหมือนแม่อีทที่ Morying Clinic เนี่ยตอบโจทย์ปัญหาของเราได้อย่างตรงจุด ถ้าหากว่าใครมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่ตึงกระชับ เชิญเลยค่ะ มาที่ Morying Clinic มาปรึกษาทีมแพทย์ของพวกเราทุกท่านจะให้คำแนะนำที่ดีมาก ทั้งที่สาขาที่กรุงเทพและที่เชียงใหม่นะคะ